สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากร้าน Nexzstep Automotive นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ ซึ่งคันนี้มีการติดตั้งนะครับ ฟิล์มใสกันรอยแบรนด์ RedGard กับทางเราไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าวันนี้นะครับเข้ามาหาเรานะครับ เพื่อต้องการเพิ่มลายข้างรถนะครับ เป็น Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Style Edition นะครับ ซึ่งเรามีแบบ pattern นะครับ ตัดด้วยคอมพิวเตอร์เป็นลายข้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ติดให้ลูกค้านะครับตามที่ต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมใกล้ๆกันนะครับ นอกจากคันนี้เนี่ยจะมีการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ ก็ยังมีการนะครับพ่นสีล้อนะครับ รวมถึงคาลิเปอร์เบรกเนี่ยกับทางเราไปด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าออกมาลงตัวมากๆนะครับ เหมือนจากโรงงานที่เป็นรุ่น Style Edition เลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เรามีการติดตั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับ หรือว่าจะเป็นลายข้างเนี่ย ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อ Nexzstep Automotive ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Nexzstep Automotive.